สวัสดีค่ะ อาจารย์ Rungfha Govinda นะคะไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวาวันนี้นะคะ อาจารย์จะมา เปิดไพ่ศรีจักราให้กับ ท่านได้ดูได้ชมกันนะคะว่าการเปิดไพ่ดูดวงให้กับลูกดวงเนี่ยดูประมาณไหนศรีจักรานะคะวางอย่างไรนะคะ ในภพเก้าภพเนี่ยเราจะดูอะไรบ้างนะคะจะมีอะไรบ้างโดยที่ไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องถามเลยนะคะแล้วดูให้ครบแล้วลูกค้าอยากมีคำถามอะไรถาม พิเศษแล้วค่อยแล้วค่อยมาจับไพ่สามใบต่อนะคะ เชิญเลยค่ะ อธิษฐานนะคะชีวิตลูกเป็นอย่างไรขอให้เปิดเผยขอครูบาอาจารย์อย่าได้ปิดบังนะคะแล้วจับมาเก้าใบนะคะ ครบเก้าใบแล้วนะคะเราเก็บไพ่ก่อน ทีนี้เราต้องถามนะคะ เขาเกิดวันอะไรอายุย่างเท่าไหร่ก่อนนะคะเราถึงจะวางสีจักราได้ อายุย่างเท่าไหร่คะตอนนี้
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบย่างยี่สิบห้านะคะเกิดวันอะไรคะ
วันพฤหัส
วันพฤหัสนะคะเดี๋ยวนับก่อนนะคะ
ห้ากันยา
อายุใช้เราจะใช้อายุย่างกับ วันเกิดของเจ้าชะตานะคะในการวางหน้าไพ่ โอ้โหเจ้าชะตา ใบกลางนะคะตรงกลางคือเป็นเจ้าชะตานะคะอุปนิสัยของคนเจ้าชะตาคนนี้เป็นอย่างไรนะคะหน้าไพ่จะเป็นตัวบอกเรา โอ้โห มีไพ่ของอารมณ์เสียด้วยนะคะ อืมนะคะ เจ้าชะตาในปีนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะการเงินเรามีปัญหาแต่ในช่วงไตรมาสแรกนะคะช่วงไตรมาสแรก นะคะยังไม่มีปัญหานะคะยังไปได้ดีแต่ ศาสตร์ของอาจารย์นะคะจะคุมได้หนึ่งปีนะคะในการทักษาเทพในการเดินแต่หน้าไพ่จะคุมสามเดือนหน้าไพ่หน้าไพ่ของเราจะเป็นตัวบอกว่าในช่วงนี้คุณระวังเรื่องอะไรเรื่องอะไรดีสำหรับคุณนะคะ ต่อมา การเงินคุณเสียในช่วงปีนี้ทั้งปีแต่ในช่วงสามเดือนนี้ไตรมาสแรกอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่ายังไปได้ดีอยู่นะคะการเงินของเรายังไปได้ดีอยู่ และปีนี้นะคะในส่วนที่เราจะต้องระวังเลยอุปสรรคอุปสรรคปัญหานะคะของเราเนี่ยมีไหมทั้งปีมีนะคะแต่ในช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ นะคะ อารมณ์เราจะเป็นอารมณ์ของเอ่อบางครั้งก็เศร้าบางครั้งก็คิดมากนะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ของ เป็นไพ่ของการคิด คิดมากคิดเยอะนะคะเป็นไพ่ของการไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่หรืออาจจะเป็นช่วงเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะคะเพราะอยู่ในภพของการเจ็บป่วยแต่ป่วยไม่มากนะคะอาจจะเป็นป่วยเรื่องความคิดด้วย อาจจะเป็นคนคิดมากอยู่แล้วนะคะการป่วยนะคะในภพที่ที่เป็นอยู่เนี่ย ไม่ไม่ไม่มีอุปสรรคอะไรมากนะคะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะส่วนเรื่องการงานของเขานะคะเรื่องการงานมีคนอุปถัมภ์ งานเยอะด้วยนะคะในช่วงนี้แต่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เขาอยู่นะคะนะคะจะมีเต่า นะคะการอุปถัมภ์ก็คือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่และงานก็เยอะด้วยในช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้อยู่ในภพของสิ่งลี้ลับหรือเป็นไพ่ของการโหราศาสตร์ได้ด้วยในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์นะคะไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับ เป็นการสื่อสาร นะคะเป็นไพ่ของการสื่อสารที่ดีนะคะ ในภพนี้ของเขาไม่มีปัญหานะคะ ต่อมานะคะภพบ้านนะคะบ้านของเขาใน ได้องค์พระคเนศเลยนะคะ บ้านหรือรถนะคะของเขาเนี่ย ยังดีนะคะแล้วก็เป็นมงคลให้เราได้ด้วยนะคะอาจจะลองไปซื้อทะเบียนรถดูก็ได้นะคะในช่วงนี้นะ ถ้าถามเรื่องแม่นะคะเรื่องแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงตอนนี้ก็ยังดีอยู่ในไตรมาสนี้นะคะสามเดือนนี้นะคะถ้าถามเรื่องคุณแม่คุณแม่ก็จะประสบความสำเร็จในบางเรื่องบางอย่างอยู่นะคะให้ไปนี้นะ ค่ะ มีอะไรจะถามไหมคะ
ถามเรื่อง สุขภาพค่ะ
ค่ะสุขภาพนี่ค่ะบอกไปแล้วนะสุขภาพ มีปัญหาแต่เล็กน้อยนะคะไม่ถึงขนาดแบบแย่มากนะคะถ้าแย่ต้องดูในภพนี้สัมมาราชลักษณ์นี่ก็ถือว่ายังดีอยู่แต่ไพ่ใบนี้กำลังเน้นว่าเห็นไหมคะยืนอยู่บนอากาศอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะเป็นโรคแพ้อากาศ หรือเป็นเป็นโรคของการแพ้อากาศบางอย่างที่ทำให้นะคะตัวเราเนี่ย มีปัญหากับการอาจจะเป็นแพ้การหายใจแพ้โรคผิวหนังพวกนี้เรียกว่าอาการแพ้ทั้งหมดเลยนะคะประกบกันสองใบนะคะให้สุขภาพอันนี้มีไหมสุขภาพอาจจะ เกี่ยวกับนอนดึกด้วยนะคะสุขภาพที่เป็นนะคะ แต่ไม่ไม่หนักหนานะคะสุขภาพเรา สำหรับตัวตนของเจ้าชะตานะคะเป็นคนช่างคิดนะคะเป็นคน คิดมากชอบคิดเยอะนะคะเรื่องเล็กๆไม่คิดนะคะชอบคิดให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะชอบคิดเล็กคิดน้อยนะคะภายใบนี้นะ มีอะไรจะถามอีกไหมคะ
อยากถามว่าถ้ายี่สิบเอ่ออายุยี่สิบห้าจะปีชงดีหรือไม่ดีคะ
จะปีชงดีหรือไม่ดูจากหน้าไพ่ไพ่ไม่เสียนะคะแค่ ในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ได้การ ในภพของครอบครัวหรือคู่หุ้นคู่สัญญาหรือเพื่อนฝูงนะคะช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะใช้คำพูดแรงๆกันหรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะกันก็ได้นะคะแต่ถ้าถามเรื่องคู่นะคะมีปัญหากับคู่แน่นอนทะเลาะกับคู่แน่นอนเลยนะคะไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูดด้วยนะคะคำพูดเราจะแรงนะคะ
อ่าแล้วเรื่องความรัก
นี่ค่ะเรื่องความรักบอกไปแล้วนี่
ก็คือถ้าไม่มีคู่
ถ้าไม่มีคู่ก็ต้องรอต่อไปก่อนนะคะยังยังคู่ยังไม่มานะคะถึงถ้ามีคู่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดั่งใจเรา นะคะอาจจะได้คู่ที่พูดจาแรงๆก็ได้นะถ้าได้ถ้าถ้าคู่มาในช่วงนี้นะคะไพ่ใบนี้นะคะเอ่อเป็นภพของการเอ่อ ถ้าเรามีคู่คู่หุ้นคู่สัญญาเข้ามาเราคิดจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างถ้าเป็นคู่หุ้นก็ไม่ดีนะคะ ก็ยังไม่ดีอยู่ให้รอช่วงสามเดือนจากนี้ไปก่อนนะคะจากเดือนนี้ไปเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะเราเข้ามาเช็คดวงกันได้อีกทีหนึ่งว่า ในช่วงที่ปีหนึ่งเราเสียการเงิน นะคะในช่วงนี้ยังไพ่ดีอยู่เรามาเช็คอีกสามเดือนหลังเราเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเออมันมีไพ่เสียขึ้นไหมไพ่เสียหมายถึงอะไรในภพการเงินของเราเนี่ยค่ะเราจะได้ระวังให้มากขึ้นนะคะแต่ช่วงนี้ถ้าเรารู้ชะตาเราเองแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะระวังล่วงหน้าได้นะคะ แต่ช่วงนี้โอเคอยู่ค่ะใช้จ่ายยังประหยัดอยู่เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็แบบ เป็นเป็นไพ่เป็นไพ่ใบนี้จริงเป็นไพ่ของความรัก เป็นไพ่ดีนะคะแต่พอมาอยู่ในภพของการเงินที่เสียก็ไม่เป็นไรก็ยังไปได้อยู่นะคะ มีอะไรจะถามไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะคะจบคำถามนะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะในการเปิดไพ่ศรีจักรานะคะอาจารย์จะใช้วันเกิดของเจ้าชะตาและอายุย่างส่วนเดือนรายละเอียดนะคะเราก็จะมาไล่เดือนว่าช่วงเดือนช่วงนี้เดือนเดือน เดือนของคุณดีหรือเสีย อย่างเช่นถ้าเจ้าชะตานะคะเกิดเดือนคุณเกิดเดือนอะไรนะคะ
เดือนเก้าค่ะกันยายน
เดือนเดือนกันยาเราก็นับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา ตกภพการเงินนะคะอาจจะมีการใช้เงินนะคะแต่ก็ยัง ไปได้ดีอยู่ไม่ทราบว่าช่วงนี้มีการใช้เงินอะไรไปบ้างแล้วคะในช่วงปีนี้นะเอาปีนี้ก่อน
ถ้าปีนี้
หรือในช่วงเดือนนี้เลยช่วงเดือนเมษาเลย
ช่วงเดือนนี้ก็มีต้องใช้จ่าย
ค่ะ ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะสุขภาพไหมเพราะว่ามันวิ่งชนมาสุขภาพไหมคะ
เกี่ยวกับเรื่อง ใช่ค่ะแบบค่ายาค่าหาหมอค่ะช่วงต้นเดือน
อ๋อเยอะเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะนี่เลยคะชงกันเพราะว่าเราเสียเกี่ยวกับเรื่องการเงินพอการเงินปุ๊บอ่ะเสียเราก็หาแล้วว่า เงินที่เราเสียมันเสียจากอะไรอ่ะนะคะศรีจักราวิ่งมาที่ภพของสุขภาพและสุขภาพเราเสียด้วย อันนี้ถ้าเรานอนอ่าถ้าให้แนะนำนะคะนอนให้เร็วขึ้นอันนี้คือเห็นไหมคะภาพมืดๆแสดงว่าเรานอนดึก ทำให้ร่างกายเราพักผ่อนน้อยทำให้เรามีปัญหาก็จะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะคนที่นอนดึกๆนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะในการที่เราจะดู ดูดวงศรีจักราให้กับลูกค้าหรือเจ้าชะตาที่มาให้คำชี้แนะนะคะเราก็จะชี้แนะได้ประมาณนี้นะคะ นะคะอาจารย์ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคลิปต่อไปจะมีอะไรต่อ ติดตามลองติดตามนะคะกดติดตามตอนต่อไปของอาจารย์นะคะว่าอาจารย์จะมีคลิปอะไรมาเสนอมาชี้แนะมาแนะนำอีกนะคะ เวลานี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ